สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆ มาแนะนำนะครับ เนี่ยนะครับ จะเป็นสต็อกรถรุ่น L4018 L5018 นะครับ หรือว่าจะเป็น L32 นะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นดีๆ ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์เลือกอุปกรณ์ครบชุดก็ได้นะครับเนี่ยนะครับ จะเป็น ผานพวนนะครับโรตารี่นะครับ เนี่ยนะครับสต็อกเราเยอะนะครับ เนี่ยนะครับเลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น L40 L50 หรือว่า L32 นะครับ ใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ เพราะว่าช่วงนี้เปิดฟรีดาวน์นะครับ ข้างหลังก็จะมีแวบๆ จะมีเครื่องอัดฟางด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าเมมไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ รีบๆด่วนๆเข้ามาเลยนะครับ L40 L50 L32 นะครับ รุ่น L นะครับ ตัวนี้ก็จะฟรีดาวน์นะครับ ช่วงนี้ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ